ประเทศจีนเนี่ยมีรถอยู่ 50 แบรนด์ที่แข่งขันกัน อันดับหนึ่งเนี่ยเป็น Volkswagen มานานมากแล้ว เป็นครั้งแรกนะครับที่ BYD เอาชนะ Volkswagen ใน Market Share ได้ทำให้เราเห็นว่า BYD มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับด้วยใช้รถไฟฟ้าเป็นกลยุทธ์หลักนะฮะอีลอน มัสก์ครับได้กล่าวถึง BYD ว่าค่ายรถยนต์จีนนั้นมีศักยภาพในการแข่งขันสูงที่สุด และจะสามารถประสบความสำเร็จนอกแผ่นดินจีนได้ หากปราศจากกำแพงภาษีและอุปสรรคทางการค้า สวัสดีครับ DB ซัวเถา EV อีกแล้วครับท่าน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเหตุผล ที่รถญี่ปุ่น ไม่สามารถชนะรถ EV จีนได้ หรือ ยากที่จะชนะ ใช้คำพูดให้มันวกวนหน่อยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเนี่ยมาดูตัวเลขนิดนึงนะครับว่าเพราะอะไรที่ผมพูดอย่างนี้นะครับ ประกาศล่าสุดนะครับของสถาบันเทคโนโลยีและยานยนต์จีนนะครับได้บอกว่า BYD มียอดจดทะเบียนในประเทศจีน 2.4 ล้านคันนะฮะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะอัปเดตนะครับในปี 2566 หรือ 2023 ที่ผ่านมานะครับสะท้อนให้เห็นว่าบริษัท BYD สามารถคว้า 11% นะครับ Market Share 11% ของจีนได้ ซึ่งเป็น Market Share อันดับหนึ่งนะครับเชื่อไหมครับว่าประเทศจีนเนี่ยมีรถอยู่ 50 แบรนด์ที่แข่งขันกัน อันดับหนึ่งเนี่ยเป็น Volkswagen มานานมากแล้วตั้งหลายสิบปีนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ BYD เอาชนะ Volkswagen ใน Market Share ได้คือ 11% Volkswagen ก็ตกประมาณสัก 9 กว่าๆนะฮะหรือ 10เนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ว่าที่ผ่านมานี่ก็ประมาณนี้แหละครับเหตุผลที่ Volkswagen แพ้ก็คือ BYD ขายรถไฟฟ้าเยอะนั่นเองนะฮะ อัตราเพิ่มขึ้น 3.2% นะฮะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วของ BYD เนี่ยทำให้เราเห็นว่า BYD มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับด้วยใช้รถไฟฟ้าเป็นกลยุทธ์หลักนะฮะแล้วเราก็จะมองอีกอย่างนึงว่า ในหลักการของบริษัทอื่นๆที่ไม่ได้พึ่งพา EV ไม่ว่าจะเป็น Stellantis หรือ Volkswagen ก็เริ่มจะเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ของตัวเองในการมาพึ่งพารถ EV ให้มากขึ้นนะครับนี่คือจุดที่เราน่าจะมาวิเคราะห์กันได้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จากสู่ที่ระดับที่ว่า 25% ของการผลิตในจีนเป็นรถไฟฟ้าคือพูดง่ายๆจีนผลิตรถ 30 ล้านคัน ประมาณ 10 ล้านคันเนี่ยหรือ 11 ล้านคันเนี่ยเป็น EV เป็นรถไฟฟ้าพลังงานใหม่นะฮะ แล้วก็ BYD ขายไปทั่วโลก 3 ล้านคันเนี่ยทำให้ BYD ตก ขึ้นไม่ใช่ตกสิครับขึ้นมาเป็น 1 ใน 10 นะฮะการผลิตรถยนต์มาก นะฮะ ของโลกเลยครับส่วนอีกเจ้าหนึ่งครับที่เราอยากพูดถึงก็คือ Toyota Honda หรือรถญี่ปุ่นเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยมียอดขายตกลงเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าเราเทียบแบรนด์จีนกับแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วแบรนด์ญี่ปุ่นตกลงไปเยอะเลยครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะส่วนแบรนด์อื่นๆก็ยังคงที่อยู่ไม่ว่าเป็นฉงชิ่งฉางอานอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์จีนก็ค่อนข้างจะรักษาระดับของ Market Share ได้นะแต่รถญี่ปุ่น Market Share ตกลงครับแต่ถ้ามองในตลาดรวม global เนี่ย toyota ไม่ตกครับ toyota เนี่ยมียอดขายรถเมื่อปีที่แล้ว 9.2 ล้านคันนะครับปีนี้ขายได้ 10.2 ล้านคันครับอัตราเพิ่ม 7% แปลกไหมครับในประเทศจีนตกลงเยอะเลยครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ในตลาดโลกกลับเพิ่มขึ้นมันดูน่าฉงนน่าแปลกใจไหมครับแต่เราก็ยังมองว่า อากิโอะโตโยดะได้ประกาศออกมาชัดเจนว่า EV จะไม่มีวันครองตลาดพูดด้วยความมั่นใจนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมีส่วนแบ่งการตลาดไม่เกิน 30% ของโลกเพราะอะไรขาดจุดชาร์จนะฮะคน หลายพันล้านคนในโลกยังไม่มีไฟฟ้าใช้เลยจะไปใช้รถไฟฟ้าได้ยังไงอันนี้เป็นตรรกะที่ใช้ไม่ได้ผมว่ามันไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วมันจะใช้รถได้ยังไง ก็ไม่น่าใช้ได้ทั้งรถยนต์นะครับรถน้ำมันก็ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าไฟฟ้ายังไม่มีใช้จะใช้รถยนต์ได้ยังไงดูแปลกๆนะครับฉะนั้นสิ่งที่ toyota ประกาศออกมาว่าส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์ EV ไม่เกิน 30% ก็ยังมองในแง่ลบอยู่ว่าตัวเองยังสามารถอยู่ในตลาดสันดาปอีกนานพูดง่ายๆเถอะมองในแง่ที่เป็นวิสัยทัศน์ของ toyota คืออีกนานกว่ารถไฟฟ้าจะมาครองตลาดของโลกนะครับคราวนี้เรามามองภาพรวมของสิ่งที่อีลอน มัสก์เทสลากล่าวบ้างคำแถลงของมัสก์ครับอีลอน มัสก์ครับได้กล่าวถึง BYD ว่าค่ายรถยนต์จีนนั้นมีศักยภาพในการแข่งขันสูงที่สุดและจะสามารถประสบความสำเร็จนอกแผ่นดินจีน ได้ในตัวเลขที่มีนัยสำคัญหาก ฟังดีๆนะครับหากปราศจากกำแพงภาษีและอุปสรรคทางการค้า มันฟังแล้วมันวนไปวนมาก็คือรถจีน ถ้าไม่มีกำแพงกั้นเขาจะเอาชนะรถยี่ห้ออื่นได้แน่นอนนะเอาแปลคำง่ายๆอันนี้ก็คือหากไม่มีการตั้งอุปสรรคการค้าขึ้นมาพวกเขาจะสามารถโค่นรถยนต์ส่วนใหญ่ในโลกได้อย่างแน่นอนเพราะพวกเขาเจ๋งมากนี่คำพูดอีลอน มัสก์ครับแปลความก็คือมันเก่งว่ะมันจะเอาชนะเราได้แน่ฉะนั้น ถ้าไม่ให้มันเอาชนะเราเราต้องตั้งกำแพงที่เป็นอุปสรรคโดยเฉพาะกำแพงภาษีนั่นเองเนี่ยรอยเตอร์ก็เลยบอกว่าเทสลาจริงๆแล้วมีแผนการที่จะทำรถยนต์ crossover ราคาย่อมเยามาในชื่อว่า Redwood ราคาไม่เกิน 25,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 800,000 บาทนะฮะในปี 2025 เพื่อจะแข่งขันกับ EV จีนครับนี่คือตรรกะที่เขาบอกว่าเขาจะสู้ EV จีนได้อย่างไรถ้าราคารถเขายังแพงขนาดนี้เขาก็เลยออกรถรุ่นจะมาเป็นที่รถธงของเขาคือรถ Tesla Model 2 นะฮะที่ชื่อว่า Redwood นะฮะจะมาตั้งป้อมสู้กับ EV จีนนะฮะจะเริ่มผลิตในโรงงานที่เท็กซัสในปี 2025 คำเตือนเนี่ยเป็นคำเตือนที่อีลอน มัสก์ประกาศมาในวัน เขาเรียกว่าอะไรนะวันผู้ถือหุ้นอะไรสักอย่างนะที่ตลาดหุ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าโจไบเดนกำลังร้อนแรงมากในเรื่องเกี่ยวกับการรณรงค์หาเสียงการเลือกตั้งนะฮะมีการต่อต้านรถจีนนะฮะมีการมาตรการใช้การภาษีหลายอย่างซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศเหมือนกันว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีเขาจะขึ้นภาษีกำแพงภาษีสำหรับรถนำเข้าหรือสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มอีก 10% นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เขาดับกันในเรื่องของการหาเสียงนะครับ toyota มั่นใจครับว่าตัวเองจะอยู่ในวงการรถสันดาปอีกนานนะฮะเพราะเหตุผลเดียวก็คือว่าในรถไฟฟ้าทั่วโลกเนี่ยเขามีการตั้ง เป้าไว้ว่าจะผลิตรถประมาณ 30% หรือ 30 ล้านคัน ภายในปี 2030 ตัวเลขก็คือ 3030 นั่นแหละจำง่ายดีนะฮะเพราะในโลกเนี่ยผลิตได้รถได้ประมาณ100 ล้านคัน ถ้าในปี 2030 ผลิตรถมาเป็นไฟฟ้า 30% ก็ 30 ล้านคันเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่สูงสุดที่อากิโอะโตโยดะยอมรับได้ แต่มันไม่จบแค่นั้นนะครับ Bloomberg NEF ก็ยังทำนายต่อไปว่าในปีคศ 2040 รถยนต์ไฟฟ้าจะผลิตเพิ่มขึ้นมาเป็น 60% หรือ 60 ล้านคันในอีก หลายสิบปีข้างหน้านี่ก็คืออีกกี่ปีล่ะ 17 ปีนะฮะที่จะเกิดตัวรถไฟฟ้านะฮะ 60% ครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านั่นก็ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลขึ้นอยู่กับนโยบายของภาครัฐที่จะมีเงินอุดหนุนหรือยกภาษีอะไรประมาณนั้นนะปัจจัยที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าใช้มากขึ้นมันมีเหตุผลหลายอย่างที่เราต้องมาคำนึงนะฮะ เราก็ไม่ได้เถียงอากิโอะแล้วครับแต่ว่าอากิโอะบอกว่าการผลิตรถยนต์สันดาปยุคใหม่เนี่ยมันมีการใช้พลังงานหลากหลายนะฮะล่าสุดนี้เขาก็ทำราคาขึ้นมาใหม่ครับก็คือพลังงานจากแอมโมเนียมมาทดแทนน้ำมันดีเซลนะฮะสำหรับเรือรถบรรทุกนะฮะตอนนี้มีการวิจัยโดยบริษัท GAC ครับ GAC กวางชี่ออโตเมทีฟนะครับก็เป็นบริษัทที่ร่วมทุนกับ toyota ครับได้ผลิตเครื่องยนต์4สูบขนาด2ลิตรขึ้นมานะฮะให้กำลัง161แรงม้าเนี่ยและเอาน้ำมันออกครับและเอาแอมโมเนียมใส่เข้าไปแทนสามารถทำให้การเผาไหม้ดีครับสามารถทำให้ก๊าซไอเสียลดลงไปถึง 90% นะฮะก็เป็นการผลิตแอมโมเนียมครับโดยใช้เทคโนโลยีเก่านะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ครับถ้าใช้แอมโมเนียมมาแทนน้ำมันเนี่ยเพียงแต่ว่าการผลิตแอมโมเนียมก็ต้องมีขั้นตอนมันนะฮะและสิ่งสำคัญตอนนี้คือมันมีข้อจำกัดบางอย่างครับที่ต้องแก้ไขเช่นติดไฟยากนะฮะการสตาร์ทติดยากนะฮะหรือว่าการ สม่ำเสมอของเครื่องยนต์ก็ต้องมีความดูแลสูงเพราะว่ามันเป็นแอมโมเนียมเป็นสารติดไฟง่ายนะครับฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าการที่เราจะใช้แอมโมเนียมก็ต้องมีขั้นตอนอีกมากมายที่ต้องมาแก้ไขกันอย่าลืมนะครับว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ย จะสู้ รถ EV จีนยากเพราะอะไร เพราะญี่ปุ่นไม่ได้เตรียมตัวเองมาให้เป็น supply chain ของ EV นะฮะ พื้นฐานสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยราคามันประมาณ 500,000 ถึง 800,000 บาท เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในอาเซียนนะฮะเป็นอาเซียนแพลตฟอร์ม หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาเขาผลิตรถออกมาเนี่ยเขาแบ่งเป็นภูมิภาคครับ อย่างเช่นว่าที่ toyota นี่มี สำนักงานศูนย์ toyota อาเซียนอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ก็ดูแลภาคพื้นอาเซียนนะฉะนั้นโมเดลรถที่ขายในอาเซียนจะเป็นโมเดลที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ไม่เหมือนนี่มันก็มีข้อแตกต่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่เหมือนคำว่าไม่เหมือนคืออะไร คุณภาพหรือเปล่า สเปคหรือเปล่านะฮะไม่เหมือนจีนหรือเปล่านะฮะแต่ว่าสิ่งที่รถจีนมีข้อได้เปรียบ ก็คือรถจีนไม่มีคำว่าอาเซียนโมเดล อาเซียนแพลตฟอร์ม รถจีนมีอย่างเดียวคือ global platform คือส่งออกมาประเทศไหนก็เหมือนกันหมดนะฮะไม่มีการลดคุณภาพนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น Honda เนี่ย เช่น Honda ผลิตรถ Honda N1 เนี่ยเขายังใช้แพลตฟอร์มเดิมอยู่เลย แพลตฟอร์มที่เรียกว่าแพลตฟอร์มรถสันดาปมาทำเป็นรถไฟฟ้านะฮะเป็นแพลตฟอร์มเก่าครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกๆครับที่เขาเอามาทำกัน Honda ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับยังใช้แพลตฟอร์มเก่า แพลตฟอร์มอาเซียนเพื่อจะผลิตรถในอาเซียนนะฮะเราก็จะเห็นบางทีว่ารถญี่ปุ่นที่แข่งขันกับจีนไม่ได้เพราะเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเขาช้าการพัฒนาช้าแล้วก็ยังมีการแบ่งเกรดอีกนะฮะกำไรก็หนาเกินไปนะฮะทำให้ราคาเนี่ยสู้ไม่ได้นะฮะ ญี่ปุ่นจะต้องลดราคาลงมาให้มันบางลงนะฮะเพื่อจะสู้กับรถจีนไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยกำไรเยอะๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะฮะคือต้องเข้าใจนะว่ารถในประเทศไทยเนี่ยมันแพง มันแพงเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ บางคนก็บอกว่าแพงเพราะภาษีบางคนก็บอกว่าแพงเพราะกำไรเยอะบางคนก็บอกว่าแพงเพราะการแข่งขันต่ำนะแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าการแพงของรถในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดจากการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมคือการแข่งขันที่ไม่มีการแข่งขันแบบเสรี นะ demand supply มันไม่ได้ตัดกันอย่างจริงจังสังเกตดูครับเวลารถจีนเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปีนี้ หรือปีที่แล้วเนี่ยมันมีการลดราคากระหน่ำ summer sale มหาศาลล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี่เองอ่ะก็มีการลดราคาอีก 100,000 บาทนะครับสำหรับรถ EV ที่ผลิตในประเทศไทยเขาลดไปทีละแสนทีละแสนนะครับญี่ปุ่นก็ลดตามครับรถญี่ปุ่นก็ลดตามรถจีนครับทีละแสนเหมือนกันเห็นไหมครับ เขาลดได้ครับเขาขายได้ครับแต่เขาไม่ลดครับพวกเขากำไรเยอะนะฮะฉะนั้นการที่กำไรเยอะเนี่ยทำให้เขามีโอกาสที่จะร่ำรวยเนี่ยฮะ บริษัท toyota มอเตอร์นี่กำไรปีละแสนกว่าล้านนะครับมหาศาลฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาแจกโบนัสพนักงาน12 เดือนอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่กำไรเยอะเขาแจกได้ยังไงนะฮะมันเป็นโจทย์ที่เราต้องเข้าใจว่าเราผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยเราเสียเปรียบเป็นอย่างยิ่งหลายสิบปีที่ผ่านมานี่เราใช้รถญี่ปุ่นมาตลอดนะครับแล้วเรารู้ไหมครับว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยรถถูกมากนะฮะค่าแรงคนญี่ปุ่นแพงกว่าค่าแรงคนไทย10 เท่าแต่รถยนต์เขาถูกกว่าเท่าหนึ่งแปลว่าคนที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยพนักงานทั่วๆไปก็สามารถซื้อรถยนต์ได้สบายมากนะฮะเขามีกำลังซื้อมากกว่าเรา20 เท่าอ่ะ <laughs> ก็ค่าแรงแพงกว่า10 เท่ารถถูกกว่าครึ่งหนึ่งก็แปลว่าเขามี2 คูณ 10ก็20 เท่าครับเห็นเปล่าครับว่ามันมหาศาลแค่ไหนเราก็เลยมามองว่าสิ่งที่จีนเนี่ย มากระตุ้นทำให้มีการแข่งขันในตลาดไทยเนี่ยมันเป็นผลดีของผู้บริโภคชาวไทยนะครับใครอาจจะโจมตีรถจีนหรือว่าจะบอกว่าจีนญี่ปุ่นอะไรมีความแตกต่างในเรื่องการบริการรถญี่ปุ่นมีความทนทานอะไรมาว่ากันไปเถอะครับแต่สิ่งที่เราได้ก็คือรถญี่ปุ่นก็ลดราคาลงมานะครับลดราคาลงมาสู้กับรถจีนนะครับทำให้เราได้สินค้าที่ถูกลง คุณก็อย่าไปว่ารถจีนเยอะอย่างน้อยๆเขาก็มาแข่งขันให้รถญี่ปุ่นลดราคาลงมานะฮะเป็นแสนนะฮะอยู่ดีก็ลดเป็นแสนนะแปลว่าเขาลดได้แต่เขาไม่ลดนะครับแปลว่ากำไรเขาหนามากนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามทำให้กำไรเขาเหมาะสม รถญี่ปุ่นตอนนี้ก็เลยต้องพัฒนาตัวเองมาจากที่รถเป็นเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปก็เริ่มจะใช้ไฮบริดตอนนี้ทุกยี่ห้อกลายเป็นไฮบริดไปหมดแล้วไฮบริดไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่อะไรครับไม่ต้องมาตื่นเต้นกับมันมากครับมันผลิต มาตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้วมันอาจจะดังมากในอเมริกาที่เป็นยี่ห้อหรือรุ่น Prius นะฮะที่ใช้เขาเรียกว่าระบบไฮบริดมาใช้งาน ผมใช้ Prius มาเมื่อสักประมาณ10 ปีที่แล้ว ไปเช่ารถขับ ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับไฮบริดเลย ผมรู้สึกว่ามันธรรมดามาก มันก็คือเอามาช่วยฉุด เวลาออกตัวนะเท่านั้นเองอ่ะทำให้มันประหยัดน้ำมันลง เพราะเวลาการออกตัวรถเนี่ยมันใช้น้ำมันเยอะรอบมันสูงฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนจากการที่ใช้ให้เครื่องยนต์มันมาฉุด เราก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์มาฉุดเสียนะฮะมันก็ทำให้กำลังเครื่องยนต์ที่ใช้น้อยลง หรือไม่ใช้เลย มันก็ทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้น มันก็เลยทำให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันลดลงนะครับเป็นการที่เอามอเตอร์มาช่วย น้ำมันทำงานนะฮะอันนี้คือสิ่งธรรมดาที่เราเห็นทั่วไปแล้วเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนอาจจะเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก แล้วมันมาช้าเกินไปไง มาช้าเกินไปเพราะอะไร เพราะว่าตราบใดที่น้ำมันยังขายได้ เขาก็ไม่รู้จะทำไฮบริดไปทำไม ตอนนี้ไฮบริดมันมาช่วยตรงที่ว่าเนื่องจากคนไปซื้อรถไฟฟ้าเยอะ เขาก็เลยพยายามจะเอาไฮบริดมาแข่ง เพื่อให้มันมีเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงขึ้นมาอีกนะแล้วผู้บริโภคจะรู้สึกว่ามันเป็นของใหม่ แล้วก็จะสู้กับรถไฟฟ้าก็ต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆออกมานะครับไฮบริดคือเอาเครื่องยนต์เป็นหลัก นะฮะแล้วเอามอเตอร์ไปใส่ตัวเล็กๆนะฮะเพื่อเสริมเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ทำงานน้อยลง นี่คือระบบไฮบริดไฮบริดก็แปลว่าพันทางก็ใช้ 2 อย่างทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำมัน นะฮะคราวนี้ระบบที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้คือระบบ EREV เนี่ยเป็นระบบที่เรียกว่าระบบใช้สำหรับการทำงานไฟฟ้านะฮะแต่เครื่องยนต์มาเป็นตัวช่วยมอเตอร์ เป็นหลักครับทำงานหมุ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 นเพื่อจะให้รถขับเคลื่อนเป็น power train นะครับเครื่องยนต์เป๊ะเอาไปช่วยช่วยยังไงครับ ช่วยชาร์จไฟให้หน่อย แค่นั้นเอง เวลาไฟจะหมดชาร์จให้หน่อย แล้วก็ระบบไฟฟ้าก็ทำงานเหมือนเดิม ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเครื่องยนต์เลย ฉะนั้นไม่ต้องไปชาร์จไฟเสียเวลาก็เอาไฟจากน้ำมันนี่แหละ น้ำมันเปลี่ยนพลังงานน้ำมันกลายเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยใช้เครื่องยนต์ปั่นไฟ ตัวปั่นไฟก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละเขาเรียกว่ามอเตอร์ generator นะฮะมันสามารถกลับทางกันได้นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยลดลงนะฮะหมายความว่าการ ทำงานของมอเตอร์เนี่ยก็สามารถทำงานได้ตลอดเวลาที่มีไฟป้อนนะฮะส่วนระบบเครื่องยนต์ก็ทำงานต่อเมื่อต้องการไฟเท่านั้นเอง ไฟจะหมดก็เติมไฟเข้าไป เหมือนกับก๊อกน้ำอ่ะเติมแทงน้ำให้เต็มนะฮะถ้ามันน้ำมันเต็มอยู่ก็ไม่ต้องเปิดก๊อกน้ำ เครื่องปั่นไฟก็เหมือนก๊อกน้ำนะครับคอยเปิดน้ำเติมแทงเข้าไปเท่านั้น ระบบ EREV นี่เป็นระบบที่เหมาะสมมากสำหรับการใช้งานประเภทไหนครับ ประเภทยักษ์ครับประเภทยักษ์หมายความว่ารถเล็กๆไม่ต้องใช้แล้วครับไม่มีความหมายอะไร เพราะว่ามันใช้ไฟน้อยเนาะแต่รถประเภทใหญ่ๆ มันกินไฟเยอะ อย่างเช่น Cybertruck เนี่ยหรือว่ารถกระบะยักษ์ๆของเมืองไทยเนี่ยหรือไม่แล้วรถ SUV ใหญ่ๆเนี่ยเวลามันวิ่งจริงๆเนี่ยมันใช้ไฟเยอะมาก แล้วก็คันใช้ไฟเยอะเนี่ยมันต้องแบกแบตเตอรี่ใหญ่ๆเข้าไปเนี่ยมันไม่คุ้มมันจะแพงมากเลยฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนในวิธีสมมติว่าแทนที่จะใช้แบตเตอรี่ 150 กิโลวัตต์อาว เขาก็ใช้แบตเตอรี่แค่50กิโลวัตต์เอาตัดไอ้100กิโลวัตต์ทิ้งไปแล้วก็เอาเครื่องยนต์ไปใส่แทนน้ำหนักพอๆกันนั่นแหละครับเอาเครื่องยนต์ไปใส่แทนแล้วเครื่องยนต์ตัวเนี้ยก็จะคอยปั่นไฟแทนนะฮะถ้าเราขับรถไปแล้วเราไฟหมดมันก็เติมไฟให้โดยเครื่องยนต์หรือเราบอกว่าเราไม่อยากใช้เครื่องยนต์เราก็ไปชาร์จไฟได้เราก็ไปหา quick charge ชาร์จไฟไอ้ที่50กิโลวัตต์นี่แหละที่วิ่งได้200กิโลนี่แหละมันก็สามารถจะชาร์จไฟโดยใช้ quick charge ได้นะฮะก็จะใช้ไฟฟ้าตลอดเวลาก็ได้แต่ก็อุ่นใจครับว่ามันมีเครื่องยนต์คอยจะชาร์จไฟให้ได้ถ้าเราไม่มีไฟคุณไม่มีรถตายที่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณวิ่งทางไกลเนี่ย1,000 กิโลเนี่ยคุณวิ่งยาวเลย ไม่ต้องจอดหรือจอดก็จอดเข้าน้ำก็ได้นะฮะก็วิ่งไปกันยาวๆไปเลยเข้าป่าเขาลำเนาไพรก็ไม่ต้องกลัวไฟหมดนะฮะเพราะเราไฟหมดเราก็สตาร์ทรถแล้วมันก็ชาร์จไฟคุณจะไปแคมปิ้งนะฮะคุณจะใช้ไฟมหาศาลแค่ไหนเนี่ยขอให้คุณมีน้ำมันคุณก็จะมีไฟใช้ไฟตลอดเวลาอันนี้คือโจทย์ที่ทำให้คนมีความสะดวกสบายโดยเฉพาะพวกที่ไปบุกเบิก Explorer คือชอบบุกเบิกชอบผจญภัยในป่าเนี่ยเขาก็ต้องมีความมั่นใจในเรื่องของพลังงานที่ใช้ไฟฟ้าเนาะแคมปิ้งเนาะรถบ้านเนาะเขาก็สามารถใช้ไฟจากพลังงานแบตเตอรี่ซึ่งมีจำนวนมากเลยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำมันที่คุณเอาไปอ่ะไม่ต้องรอสายไฟไงฉะนั้น มันมีความอบอุ่นใจแล้วก็มีความมั่นใจในการใช้รถทางไกลว่าไม่มีปัญหานี่คือคนรวยเท่านั้นที่ทำได้มันก็เลยกลายเป็นรถที่เรียกว่าพรีเมียมพรีเมียมหมายความว่ายังไงทุกๆคนที่ใช้มันก็จะเป็นพวก premium grade พวกคนรวยอ่ะคนจนหมดสิทธิ์ครับฉะนั้น EREV เนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่าใช้กับกระบะซึ่งเป็นตลาดใหญ่มากของบ้านเรานะครับ 50% เป็นกระบะผมก็เลยคิดว่าประเทศจีนหรือ EV จีนเนี่ยมันเป็น EV นะครับมันเป็นรถ EV นะครับแต่มันเอาเครื่องยนต์มาใช้ปั่นไฟเท่านั้นเองเราก็เลยมองว่ามันเป็นรถที่สะอาดนะครับเพราะว่ามันใช้ EV แต่ว่ามันปั่นไฟเนี่ยคุณไม่ปั่นก็ได้นะครับคุณก็ไปชาร์จไฟเอาถ้าคุณตราบใดที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเยอะนะฮะดังนั้นการที่ใช้ไฟน้อยไฟเยอะก็มีส่วน หลักการก็คือว่ามีพลังงานไม่จำกัดอันนี้คือเศรษฐีเขาไม่ต้องการขี้เหนียวกับเงินนิดๆหน่อยๆแล้วต้องมาเหนื่อยหน่ายกับการที่ไม่มั่นคงไม่ security เรื่องการใช้ไฟ เขาก็สามารถที่มีเครื่องปั่นไฟของเขาเองในการที่จะปั่นไฟ รถที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยก็คือรถรุ่นหนึ่งของ BYD ที่เรียกว่า Yangwang U8 รถ EREV ที่เป็นหนึ่งที่น่าสนใจเพราะเหตุผลก็คือว่ามันสามารถลอยน้ำได้มันสามารถลอยน้ำได้ก็หมายความว่ามันสามารถที่จะลุยน้ำนะฮะในความลึก 1.4 เมตรนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะใช้กำลังแรงม้าตั้ง 1,200 แรงม้าเห็นป่ะ 1,200 แรงม้าเนี่ยครับรถกันมันอ่ะดูรูปนะครับใหญ่มากแล้วก็มีแรงบิด 1,280 นิวตันคือคุณจะไปในป่าเขาลำเนาไพรขนาดไหนคุณก็ไปได้เพราะได้แรงบิดและแรงม้าขนาดนี้อัตราเร่ง 3.6 วินาทีโอ้โหมันโคตรเจ๋งอ่ะนะฮะ top speed 200 กิโลเมตรเนี่ยแล้วใช้แบตเตอรี่แค่ ประมาณ 50 กิโลวัตต์อาวมันเจ๋งตรงนี้แหละ มันใช้กับแบตเตอรี่แค่ 50 กิโลวัตต์อาวเท่านั้นเอง วิ่งได้ 200 กิโล แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทางไกลคุณอะไร คุณก็เติมน้ำมันไป วิ่งได้1,000 กิโลนะฮะ ระบบชาร์จไฟก็ทำได้โดย DC ก็ทำได้โดยความรวดเร็วนะฮะ ภายใน 18 นาทีนั่นเอง 30% ถึง 80% 18 นาทีนั่นเอง ฉะนั้นคุณจะมี 2 ทางเลือกเลย จะเลือกทางไหนก็ได้ อ๋อ เจอชั้นชาร์จชาร์จไปเลย เต็ม แล้วก็เดินทางต่อไป อ๋อ ไม่เจอชั้นชาร์จ สตาร์ทไฟ เห็นหรือเปล่าครับ สิ่งที่คุณได้นี่คือ EREV คือตัวค่ารถกระบะของไทยครับ ที่ผมบอกว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเอาชนะ EV จีนยากเพราะจีนไม่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนาครับ จีนพยายามพัฒนาต่อไป ตอนนี้เขาจะมาสู้กับตลาดรถกระบะในเมืองไทยแล้วครับ เพราะว่าญี่ปุ่นจะบอกว่าเขายังครองตลาดรถกระบะในเมืองไทยอย่างมั่นคง และพัฒนารถ EV เป็นกระบะออกมา เป็นไฮบริดดีเซลไฮบริดออกมา แต่จีนก็ไม่ยอมถอยครับ เขาใช้สิ่งที่เขาถนัดคือเอา EV เป็นตัวสารตั้งต้น แล้วเอาเครื่องยนต์เป็นตัวชาร์จ ฉะนั้นรถกระบะ รถ crossover รถ UE SUV ใหญ่ ๆ ในเมืองไทยเนี่ยสามารถใช้ระบบ EREV ได้ ด้วยความมั่นใจว่าคุณจะไปไหนคุณก็มีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้านี่มันดีจริงๆนะครับ คุณต้องไม่เคยใช้คุณไม่รู้ครับ แรงม้ามันสูงมาก แรงบิดมันสูงมาก อัตราการเร่งมันดีมากนะฮะ การใช้งาน smooth ปลอดภัย เงียบเสียง เปิดแอร์โดยไม่ต้องเปิดเครื่องยนต์ ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือการที่เปิดแอร์โดยไม่เปิดเครื่องยนต์เนี่ย คนไทยนี่มีปัญหามากเลยชอบไปสตาร์ทรถในที่ชุมนุมชน แล้วทำให้คนรับมลพิษแก๊สพิษออกมามากมายในการสตาร์ทเปิดแอร์ของเขานั่นแหละ ต่อไปก็ต้องมานั่งทนกับคนบ้าคนบอสตาร์ทรถเปิดแอร์แล้วครับ เราก็เปิดแอร์โดยใช้ไฟฟ้าครับ ไม่มีมลพิษนะฮะ เงียบด้วยครับ นอนสบายครับ นอนได้ทั้งคืน เป็นโจทย์ที่ต้องคิดครับ นวัตกรรมมันจะช่วยแก้ปัญหาของคนเราได้ อย่าคิดว่าเก่งคนเดียวครับ ต้องมองให้รอบด้านว่าคนเก่งในโลกมีมากมายครับ แต่โอกาสที่จะแข่งขันมีหรือเปล่า การแข่งขันเป็นสิ่งสำคัญครับ การแข่งขันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าประสิทธิภาพสูงสุดครับ demand supply ตัดกันเมื่อไหร่สิ่งนั้นก็คือประสิทธิภาพสูงสุดครับ รถจีนกำลังพุ่งทะยานเพราะเหตุผลคือเขาเน้นตรงประสิทธิภาพ เน้นตรงต้นทุนต่ำเน้นตรงราคายุติธรรม ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเหมือนรถญี่ปุ่นที่โดนฟันมาหลายสิบปีกำไรเขามากเกินไปครับ ฉะนั้นเขาก็ต้องมีการแข่งขันจากต่างประเทศ หรือจากประเทศจีนมาทำให้ รถยนต์มันถูกลง นี่คือสิ่งที่เรามุ่งหวังไว้อย่างยิ่งว่าค่ายจีนค่ายญี่ปุ่นจะต้องรบกันให้เต็มที่แข่งขันกันอย่างรุนแรง เพื่อผู้บริโภคชาวไทยจะได้มีสินค้าราคาถูกออกมา ได้สินค้าที่เหมาะสมกับงาน ได้สินค้าที่มีคุณภาพดีเยี่ยม แล้วเราจะพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ วันนี้กราบขอบพระคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ พร้อมที่จะช่วยเราเหลือเรานะครับในการทำงานให้ได้รู้เรื่องโดยการสนับสนุนรายการเรานะครับ หรือแม้กระทั่งการโฆษณานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร